กลโกงของมิจฉาชีพที่จะเข้ามารีโมทในมือถือเราได้นะครับกลโกงนะครับข่าวนี้เพิ่งออกจากช่องสามนะครับมานี่เองเลยครับก็คือมีคนแบบ โดนมิจฉาชีพเนี่ยปลอมมาเป็นสรรพากรนะครับแล้วเข้ามาติดต่อนะครับว่าให้เขาเรียกว่าให้กดเข้าไปลิงก์ในเว็บสรรพากรแล้วก็กดลิงก์ติดตั้งเผลอไป กดลิงก์เสร็จแล้วไปกรอกรหัสให้เขานะครับแล้วก็ มิจฉาชีพเข้ามารีโมทมือถือก็คือเข้าไปสั่งโอนเงินจากแอปธนาคารในมือถือเราได้เลยนะครับแล้วก็ทั้งเบิกเงินในเขาเรียกบัตรเครดิตก็ได้นะครับแล้วก็โอนเงินออกไปเลยออกไปหมดเลยตอนนี้กำลังมีข่าวกันเลยนะครับซึ่งการการหลอกแบบนี้กระบวนการมันจะมีอยู่สองสามกระบวนการครับกระบวนการที่หนึ่งเข้ามา บอกว่าเป็นหน่วยงานนะครับเป็นอย่างเช่นสรรพากรนะครับขอตรวจสอบนู่นตรวจสอบนี่ให้กดเข้าไปในลิงก์นี้นะครับแล้วก็ไป add ไลน์คุยแล้วก็ไปติดตั้ง แอปอะไรต่างๆเนี่ยครับอย่าไปทำเลยนะครับห้ามเด็ดขาดแล้วครับแล้วก็ห้ามบอกรหัส